นะครับ ต่อกับการเขียนแผนรองรวยกับ Diamond โปเต้นะครับผม อะไรครับ
ก็โอเค หลังจากที่เขาเนี่ยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบ เอ็ม แอล เอ็ม บางคนเขาอยากเปิดร้านกาแฟ บางคนก็อยากได้แค่ซื้อมาขายไปเป็นขายปลีก เพราะฉะนั้นเราจะมีสามช่องทางให้เขาเลือกหนึ่งเลย ขายปลีก ขายปลีกก็คือซื้อมา ราคาทุนขายราคาเต็มเรียกว่าซื้อมาขายไปขายปลีก อันที่สองเปิดร้านก็คือทำร้านกาแฟ อันที่สามคือทำเป็น เอ็ม แอล เอ็ม ทีนี้เนี่ยการที่เรามีให้เลือกเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกตะขิดตะขวงว่าถูกบังคับให้มาทำ เอ็ม แอล เอ็ม แต่ให้มีช่องทางในการเลือก ก็คือให้เขาเลือกเองว่าเขาเลือกอะไร แต่ทีนี้แต่สิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องโน้มน้าวให้เขาเนี่ยให้เห็นโอกาสของ เอ็ม แอล เอ็ม ก่อน เพื่อที่เราจะได้ไปต่อได้ พูดยังไงก็คือพูดว่ารายได้ของโฮตันบังเนี่ยพี่คิดว่าเขาเปิดร้านเนี่ยเขามีหกสิบล้านไหม อ่าหรือถ้าเกิดจะได้หนึ่งแสนบาทเนี่ยเปิดร้านหรือขายปลีกจะได้ไหม เพราะนั้นที่เขาได้กันแต่คนเนี้ยที่เขาได้หกสิบล้านเนี่ยมาจาก เอ็ม แอล เอ็ม นะ ลองฟัง เอ็ม แอล เอ็ม ดูไหมว่ามันยากหรือมันง่าย โอเคเขาเขาก็จะเลือก เอ็ม แอล เอ็ม กาเลยบังคับเลือกปุ๊บ เอ็ม แอล เอ็ม ทีนี้เสร็จปุ๊บพูดมาก็ให้พูดเรื่องของผลลัพธ์ อย่าไปพูดถึงเรื่องเงินลงทุน เพราะว่าไปพูดถึงเรื่องเงินที่เขาจะต้องเสียปุ๊บมันจะฝังหัวสมองปิดฟังอะไรต่อไม่ได้ ให้พูดถึงผลลัพธ์ คนเราทุกคนต้องการผลลัพธ์ อ่ะผลลัพธ์มีอยู่สามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือรายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ รายได้ที่สอง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ รายได้ช่องทางที่สาม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ ถ้าเกิดถ้าเกิดไปเจอ ไปเจอคนที่รู้ภาษาอังกฤษนะ ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัว W per week อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ถามว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์เนี่ย เขาจะได้ผลตอบแทนขององค์กรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าถ้าเกิดอยากได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ต้องทำยังไง ก็คือต้องลงทุนในแพ็กเกจที่เรียกว่าแพ็กเกจโก สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ เป็นแพ็กเกจ Silver แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ให้ลงเป็นแพ็กเกจ บรอนซ์ จากนั้นเราให้เขาเลือก ถามเขาว่าถ้าเลือกได้ ถ้ามีโอกาสเลือก เขาก็ต้องเลือกตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่เลือกเราเลือกให้นะ บางคนเขาก็ไม่เห็นภาพเขาบอกว่าเอาทำธุรกิจอย่าเพิ่งได้เยอะเลย เอาน้อยๆก่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่เราไม่เสียเวลาเขียนนะ เราก็บอกว่าถ้าเกิดเขาทำงานเท่ากัน ใช้เวลาเท่ากัน อยากได้ผลลัพธ์มากหรือน้อย เช่นขายของเนี่ย ขายของหนึ่งชั่วโมงเนี่ย อยากได้มากที่สุดหรืออยากได้น้อย พูดยังไงก็ได้เขาเลือกตัวนี้ เราจะได้ไป ไปโฟกัสให้เขาเลือกที่โก สมมติเขาเลือกตัวนี้ เพราะฉะนั้นพี่ต้องเป็นแพ็กเกจโกนะ ถ้าเกิดเขาถาม Gold คืออะไรเราค่อยมาอธิบายทีหลังนะ เพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยเลยว่าเขาเริ่มต้นโดยการเป็นแพ็กเกจที่เรียกว่าแพ็กเกจ Gold ใส่วงกลมวงแรกลงไป เขียน Gold ตรงนี้ ใส่ชื่อของเขาอย่างชื่ออะไรดีอะ
ชื่อยา
อย่างพี่ยา เพราะนั้นถ้าเกิดพี่ต้องการรายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ ได้ผลตอบแทนองค์กรที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องเป็นแพ็กเกจ Gold อ่าพี่ยาก็เริ่มต้นเป็นแพ็กเกจ Gold จากนั้นบอกว่าธุรกิจนี้ทำง่ายมากๆเลย โดยการบริหารสองทีมซ้ายขวา อ่าโดยการบริหารทีมแค่สองฝั่ง ฝั่งแรกคือทางด้านซ้ายทางด้านขวา โดยการถามว่าธุรกิจนี้ดีไหม อ่าจากการที่เราเล่ามาเขาก็ต้องตอบว่าดี กินกาแฟดีไหมอร่อยไหม แล้วอยากบอกคนที่เขารักไหม อยากช่วยทุกคนมีรายได้ไหม คนรู้จักหรือใครก็ได้อยากมีรายได้ไหม อ่าแล้วขอชื่อเข้ามาเลยคนแรก กับคนที่สอง ในตรงนี้นะใส่ชื่อให้ไปเลย ให้เริ่มต้นด้วยแพ็กเกจโกอ่ะอย่างเขาก็บอกว่าฉันอ่าอยากให้น้องอ่าอยากให้พี่สาวอ่ะเป็น A กับ B ในตอนนี้ เราก็เล่าต่อว่าเนี่ยเราสามารถช่วยให้เขาเริ่มต้นในแพ็กเกจโกบริษัทจ่ายค่าตอบแทนให้เป็นรายได้ข้อที่สองอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท หรือเรียกง่ายๆคือค่าแนะนำ แนะนำ A มาก็ได้ สามพันห้าร้อย บาท เริ่มต้นที่แพ็กเกจโกแนะนำ B มาก็ได้อีก สามพันห้าร้อย บาท จากแพ็กเกจโกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้แนะนำ A กับ B มา ญาติพี่น้องเข้ามา สองคนได้ค่าแนะนำอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บวก สามพันห้าร้อย คือ เจ็ดพัน อ่าทีนี้บริษัทบอกว่าถ้าคุณมีซ้ายมีขวาก็คือคุณทำงานเป็นละ ก็คือมีองค์กรเกิดขึ้นซ้ายขวา บริษัทจะจ่ายค่าบริหารทีมงานอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
ก็คือตรงนี้ชี้ไปเลยนะว่าเขาจะตอบว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งเลยใต้องค์กรเขาทั้งหมดเกิดองค์กรเกิดขึ้นทางด้านซ้ายทางด้านขวา เพราะนั้นจะเกิดการจับคู่หรือค่าบริหารองค์กรก็คือคู่แรกจับคู่ที่หนึ่งอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาท เพราะฉะนั้นแนะนำมาสองคน ก็ได้ เจ็ดพัน บวกอีก ห้าพันสี่ร้อย ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถามเขาดีไม่ดีแนะนำสองคนได้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย เขาก็ต้องตอบว่าดี ทีนี้ถามว่าถ้า A เนี่ยมาทำธุรกิจแล้วเนี่ย A ก็ต้องอยากได้เงินถูกไหม ก็ต้องไปการเกิดการแนะนำต่อเกิดขึ้น A ก็ไปแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งมาเหมือนกับการเริ่มต้นเลย B เหมือนกัน B ก็จะไปนำแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเหมือนกันเริ่มต้นเลย อาจจะเป็นสมมติชื่อเป็นนายหนึ่งในสองในสามในสี่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนกับตอนแรกใช่ไหมที่มีแต่พี่ยาแนะนำมาสองคน มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเกิดการแนะนำมาสองคน เพราะฉะนั้น A ก็ต้องมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย B ก็จะต้องมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ถามว่าธุรกิจนี้ดีไหม ไม่ได้เอาเปรียบกันวินวินนะ ได้ตังค์เหมือนกันทั้งคู่ แต่ถามว่าความมหัศจรรย์เกิดขึ้นมันอยู่ที่ตรงนี้ ก็คือการบริหารทีมงานเกิดขึ้น ถามว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ใต้องค์กรเราไหม อยู่ซ้ายขวาไหม อยู่ตามเงื่อนไขของบริษัท ก็คือว่าเราสามารถบริหารทีมงานได้แล้ว ก็ต้องได้ค่าบริหารทีมงานอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ เกิดการจับคู่เกิดขึ้น คู่ที่หนึ่ง จับคู่นี้ ได้ ห้าพันสี่ร้อย บาท คู่ที่สอง จับคู่นี้ ก็ได้อีก ห้าพันสี่ร้อย บาท ถามว่าพี่ยาได้แนะนำหนึ่ง สอง สาม สี่ มาไหม
ไม่
ไม่ แต่ถามว่าได้ตังค์ด้วยไหม ได้ตังค์ด้วย ถามว่าดีไม่ดีธุรกิจนี้
ดี
ดี อ่า ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถามว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ เข้ามาแล้วต้องเกิดการแนะนำต่อถูกไหม อ่า เขาก็ไปแนะนำมาอีก ก็เกิดการแตกตัว แตกตัว แตกตัว แตกตัวไปอีก อ่า เราก็จะได้อีกกี่คู่เนี่ย จับคู่เลย คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ ก็สรุปว่าได้อีก ห้าพันสี่ร้อย บาท คูณสี่คู่ เป็นเงินเท่าไหร่ ลองไปคิดดูนะ มันก็แตกตัวลงไปเรื่อยๆแบบนี้ จากการเพียงแค่เราแนะนำคนที่ชอบดื่มกาแฟ คนที่เรารู้จัก คนอยากช่วยเขามีแค่สองคนเท่านั้น แต่บริษัท limit จ่าย อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ ถามว่าอยากได้เงินเพิ่มนี้มากกว่านี้ต่อสัปดาห์นี้ต้องเลื่อนตำแหน่งต่อไปคือ Sapphire อ่า ก็จบแล้ว การเขียนแผนรองรวยแบบสั้น แต่ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจ ก็ต้องเล่าต่อไปอีกแผนข้อที่สาม ข้อที่สี่ ลงไปอีก ถ้าเกิด ถ้าเกิดมาตรงนี้นะ ถ้าเกิดเขียนแล้ว success ถ้าเกิดเขาไม่เคยรู้เรื่องธุรกิจหรืออาจจะงูปลาปลามา เขาก็จะถามว่ามันได้ด้วยเหรอ keyword นะ ให้เขาพูดงี้เลยนะ มันได้ด้วยเหรอ ถ้าเกิดพูดคำนี้ออกมาเมื่อไหร่แสดงว่าเข้าใจธุรกิจและตื่นเต้นมาก คำ คำถามข้อต่อไป แล้วมันลงทุนเท่าไหร่ <laughs> เขาต้องถามนะ เขาต้องถามว่าเรามันลงทุนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ เราก็ต้องตอบเลยว่าแพ็กเกจโก ชี้ไปตัวนี้นี่ เห็นรายได้ไหม แพ็กเกจโกพี่จะได้กาแฟเจ็ดโหล ลงทุนอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
โอ้แพงจังเลยอ่ะ
เขาก็เขาไม่กล้าบอกแพงหรอก เราถามเขา ไม่มีใครบอกว่าทำไมแพง ไม่พูดนะ
เฮ้ยบางทีก็มีนะแพงแพงจังเลย
น้อยน้อย
น้อยอ่ะ
ถ้าเกิดเขา
แล้วเราจะตอบข้อสงสัยเขายังไง
เขาบอกว่าแพงยังเลย บอกว่าพี่ถามเขาเลย ถ้าเกิดเป็นโปเต้ แพงไหมพี่ แพงไหม แพงถูกจะตายพี่
แพง
แพงตรงไหน ถูก
แพงนี่สามหมื่นกว่าบาทบ้า
ก็ถามเขากลับไปว่า แล้วพี่คิดว่าเนี่ย ลงทุน สามหมื่นเจ็ดพัน แต่ได้เงินประมาณ อีก ถ้าเกิดเราเขียนไปเรื่อยๆ ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ มันจะได้เป็นแสนเลย ถูกไหม เพราะมันเกิดการแตกไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ถามเขาว่ามีธุรกิจไหนบ้าง ที่ลงทุน สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วได้รายได้เป็นแสนแบบนี้ ให้เอ่ยชื่อมาเลยหนึ่งธุรกิจ ก็อย่าให้เขาคิดนานเดี๋ยวเขาคิดออก ก็บอกไม่มีเห็นไหมพี่ แต่ถามว่าถ้าเกิดพี่จะเปิดร้านกาแฟวันนี้ สามหมื่นเจ็ดพี่ลงทุนไปพี่ได้อะไรบ้าง เครื่องชงพี่ยังไม่ได้เลย ค่าคีออส ค่าทำเล ค่าเช่าพื้นที่อะไรเงี้ยพี่ยังไม่ได้เลย แล้วอย่างนี้แพงอีกไหม อืมคนที่เขาอยากทำกาแฟอยู่แล้ว
อืม
เขาก็จะมองเออว่ะ ถ้าเกิด เครื่องชงนิดนึงก็ห้าหกหมื่นละ ยังไม่ได้อะไรเลย เขาก็จะบอกว่า
อืม
แต่ถามว่าอันเนี้ยพี่ได้กาแฟถึงแปดสิบแปดกล่อง แต่ก่อนเป็นแปดสิบหก ตอนนี้ไม่มีชาเขียวก็เลยแปดสิบแปดกล่อง ถามว่าแล้วพี่เริ่มต้นธุรกิจได้ทันที อืม ตั้งแต่บัดนี้เลย อ่า ก็เคลียร์ เคลียร์ความคิด แต่ถามว่าถ้าเกิดเขา ถามเขาว่าเขาเริ่มต้นได้ไหม เขาติดอะไร เขาก็จะเล่าเองนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดเขาติดปัญหาเรื่องเงินแล้วอยากทำก็ลองให้แพ็กเกจต่ำๆลงมา ค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมา แต่ถามว่าเขาไม่เริ่ม ไม่เริ่ม มีปัญหา โอ้ย อะไรอะแฟนไม่ให้ทำ ถามเพื่อนดูก่อน ถามนู่นถามนี่ โอ้ย ร้อย ร้อยปัญหา ให้ไปดูของผู้กองยอด ผู้กองยอดตอบว่ายังไง ผู้กองยอดจะตอบว่านอกจากแฟนไม่เห็นด้วย มีข้ออื่นอีกไหม อ่า เขียนไปเลยนะหนึ่ง แฟนไม่เห็นด้วย อ่ะ นอกจากแฟนไม่เห็นด้วยมีอะไรอีกไหม ไม่มีตังค์ อ่ะ ไม่มีเงิน นอกจากไม่มีเงิน มีข้ออื่นอีกไหม
คนล็อกปิดตอบ
อ่ะ ข้อสาม ไม่กินกาแฟ อ่ะ ไม่ นอกจากไม่กินกาแฟ มีข้ออื่นไหม บางคนบอกว่า มีอยู่สิบหกข้อเลยเยอะที่สุด
อืม
เขาบอกว่า เออ นอกจากสิบหกข้อนี้มีข้ออื่นอีกไหม
อืม
ค้นออกมาให้หมดว่าเขาติดอะไร จากนั้นก็บอกว่ายินดีด้วยธุรกิจนี้เหมาะกับเขาที่สุด จับมือเขาไปเลย
อืม
เดี๋ยวจะไปใช้ให้ดู
อืม
เพราะว่าไม่มีธุรกิจอะไรที่มัน
เอาต่อ
เหมาะกับพี่มากที่สุดแล้วขนาดนี้ เพราะว่าพี่ติดปัญหาขนาดนี้พี่ยังทำได้ ไม่มีธุรกิจไหนเหมาะกับพี่มากที่สุดแล้ว อืม OG ดีที่สุดกับพี่เลย จับมือเขากอดเขาไปเลย <laughs> อย่าไปดูผู้กองเขาอีกทีนึงให้มันยืดเยื้อ ก็เป็นสเต็ปคร่าวๆในการทำธุรกิจ แต่เน้นนะให้ทุกคนเขียนตัวนี้ เล่าเป็นภาพ เขียนตัวนี้เล่าเป็นภาพและถามตอบให้ได้ เน้น เพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่เปิดใจสำหรับคนที่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่าย หรืออาจจะมีความรู้งูปลาปลาไม่ใช่ระดับแม่ทีม ก็ ก็ถือว่าคงจะมีประโยชน์นะ แล้วลองเอาไปใช้กัน มีปัญหาก็โทรมาละกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ
ครับขอบคุณมากครับไดมอนด์โปเต้ครับผม
ครับ สวัสดีครับบ๊าย